ก็มาดูหอมยักษ์นะคะ ก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะทุกคน เห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกตินะ นี่ค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ยใบอวบใหญ่มากเลย แต่ว่าโดนกัดกินไปนะคะ เหลือแค่นี้ เดี๋ยวเราลองดู ก้านนี้จริงๆแล้วยังลอกไม่ได้นะคะ ลอกได้ก้านโน้น แต่เราจะมาดูว่านี่มันคืออะไร นี่คืออะไร เดี๋ยวนะคะ ถือกล้องมือหนึ่ง หอม หอมยักษ์เนี่ยข้าวกรอบหวานมากๆเลยนะคะ กินแบบอร่อยมากๆเลยเนี่ย กรอบเปาะเปาะอุ้ย ทุกคน กินเสร็จแล้วก็ถ่ายเข้าไว้ แล้วก็ตัวก็ไปไหนก็ไม่รู้ตัวเอง นี่ ถ่ายเข้าไว้ใส่ไว้ในช่องนี้ อย่างดี <laughs> แล้วเจ้าตัวเขาไปไหนเนี่ย โอ้ย ใบนี้ก็กินทุกคน โอ้ย นี่ระบาดแล้วเนี่ย นี่นี่ ใบนี้ก็กินแล้วก็ถ่ายใส่ กินแล้วก็ถ่ายใส่เข้าไว้ในรูนี้ในช่องนี้ คือหยัง คืออะไร ไม่มีตัวนะทุกคน มีแต่มูลของเขาเนาะนี่ อืม กรอบหวานอร่อยเนาะ ได้ชิมแล้วคงจะติดใจ ทีนี้จะทำยังไงเนี่ย หอมยักษ์เอ๋ย ทำไงถึงจะพ้นได้